จะลงแช่ไหมจะลงแช่ไหม จะลงไปแช่ไหม เอ๊ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วสี่ขาแล้ว อ้าว วิ่งไม่ได้จากมัน ไอจิ๋ว กระมังโหด กระมังโหดเด้งบอก เด้งบอกกระมังโหด อ้วน น้องหมูไม่เลิกเล่นเลยอะ น้องหมูไม่เลิกเล่นเลยครับทุกคน จมแล้ว ฮิปโปจมน้ำ แต่ต้องไปกินขาหมู ต้องไปโอลิมปิก เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเก่งมากเลยอ่ะ ถ้าไปแข่งนี่ชนะเลยอ่ะได้รางวัล ฮิปโปอ้วนแห่งปี ไปแข่งบอลได้ รางวัลฮิปโปอ้วนแห่งปี ไม่ทันโดเลย โดยังไม่ได้ให้เลยครับพี่พัทเทิล อ่านชมพูไปไหนตัวพี่เว้นเก็บออกครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บออกแต่วันไหนครับวันนี้มั้ง เลี้ยงบอลผิวสะเทือนใจ สวัสดีครับพี่หนึ่งไว้เดอะพิง เขาเล่นสนุกเลยอ่ะทำไมตอนผมยืนถ่ายเขาไม่เล่นเนี่ย เนี่ยถ้าคุณดูเพื่อนด้วยนะเจอฮิปโปป่าอย่าเข้าใกล้นะน่ากลัว แรงขาเพิ่งต่อต้นไม้ที่เป็นนี่ แรงขาเยอะมากนะ กะเราขาแน่เลยนะแต่ให้ดูครับตัวให้ดูแค่ ชอบกินนี่ครับ อ้วนแบบนี้ ดูอ้วนแบบนี้ ไม่ต้องการที่นะแต่ให้เป็นคนเดียว จริงๆแล้วอ่ะมันเป็น ส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ครับ คือ วันต่อวันครับ วันต่อวันนะ คือให้เช้าเย็นต้องเก็บแล้วตามจริงนะครับ ตามจริงเรา ให้เช้าเย็นต้องเก็บนะครับ อันนี้เราไปเก็บไม่ได้ครับ เนี่ยของขาหมูเหมือนกันจริงๆแล้ววันต่อวันให้เล่นวันเดียวอ่ะตอนเย็นต้องเก็บขึ้นครับ แต่ ขาหมูเล็กนะไม่มีเวลาไม่มีจังหวะเก็บครับ